คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของรวยและรวยและงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 รวยและให้เลข 3 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 32 34 38 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 42 44 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา รวยและให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้ 90 90 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยและจึงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อคนมีโชคงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 คนมีโชคให้เลข 2 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 25 26 42 72 82 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 34 39 03 63 73 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ 39 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้ 39 ออก 93 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้คนมีโชคจึงจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อคลังเลขรวยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 คลังเลขรวยให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 56 51 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 72 79 78 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 46 41 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 32 39 38 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคลังเลขรวยให้ 39 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้ 39 ออก 93 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คลังเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อป้อมปราการเลขปักหลักงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ป้อมปราการเลขปักหลักให้เลข 1 เลข 0 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 13 16 19 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 04 06 07 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 56 57 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 82 83 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป้อมปราการเลขปักหลักให้ 39 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้ 39 ออก 93 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ป้อมปราการเลขปักหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อด้วยอาจารย์บัญญพลงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 อาจารย์บัญญพลให้เลข 5 เลข 8 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 52 51 53 65 75 45 55 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 82 81 83 68 78 48 58 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 92 91 93 69 79 49 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์บัญญพลให้ 14 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้ 14 ออก 14 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์บัญญพลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเลขรวยหลักงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 เลขรวยหลักให้เลข 6 เลข 9 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 60 64 61 36 56 86 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 95 96 29 49 89 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 70 73 75 17 47 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยหลักให้ 41 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้ 41 ออก 14 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขรวยหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อคำต่อเลขเงินล้านงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2565 เลขเงินล้านให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 8 เลข 4 เลข 1 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 82 83 89 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 42 43 49 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 12 13 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 52 53 59 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 เลข 6 เลข 7 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 21 24 25 28 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 65 68 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 75 78 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 05 08 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้ 90 กับ 30 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 093 ให้ 90 กับ 30 90 กับ 30 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเงินล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อเลขตัดงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2565 เลขตัดให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 42 45 47 14 34 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขตัดให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้ 90 90 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขตัดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2565 พญานาคถ้ำมรกตให้เลข 3 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 32 36 38 13 43 93 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 70 71 76 27 57 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้ 09 กับ 30 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้ 09 กับ 30 09 กับ 30 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้พญานาคถ้ำมรกตยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อตำหนักเซียนงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ตำหนักเซียนให้เลข 8 เลข 2 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 84 85 ถ้าเลข 2 มันจะมี 23 28 29 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 60 61 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำหนักเซียนให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตำหนักเซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อที่ซองอ่างเปางวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ซองอ่างเปาให้เลข 5 เลข 0 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 56 57 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 01 03 08 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 42 46 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอ่างเปาให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 093 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ซองอ่างเปายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อที่อาจารย์นัทงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 อาจารย์นัทให้เลข 9 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 95 98 29 39 49 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 83 84 18 68 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์นัทให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 14 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์นัทยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเซียนอูงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2565 เซียนอูให้เลข 7 เลข 9 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 73 76 57 87 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 92 19 39 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 48 64 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เซียนอูจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยครับมาต่อเลขพลังจักรวาลงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2565 เลขพลังจักรวาลให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 71 74 78 79 07 27 37 67 ชุด 3 ตัวให้ 167 714 237 789 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เลขพลังจักรวาลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน 49 59 89 52 72 92 ชุดทอง 452 459 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ